พี่ไปญี่ปุ่นเมื่อซีซั่น1นะครับผ่านมา10ปีแล้วเนี่ยรถเมล์ญี่ปุ่นสามารถระบุไว้ที่ป้ายรถเมล์เลยว่ารถเมล์จะมาตอน 10:42 น.พอมาจริงก็จะบวกลบไม่กี่นาทีคือสามารถที่จะวางแผนแล้วไปรอได้อย่างเงี้ยครับเขาทำได้ตั้งแต่10ปีที่แล้วนะแล้วพี่ก็ตั้งคำถามเหล่านี้ไปในซีซั่น1ผ่านมา10ปี เรายังทำไม่ได้เลยอ่ะ
สมัยก่อนเราอาจจะมองเรื่องแค่ ตัวเราแล้วก็สิ่งแวดล้อมข้างรอบๆมันก็ไปไม่ได้เท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้มันก็อาจจะมองขึ้นไปถึงระดับโครงสร้างประเทศโครงสร้างโลกนะหรือว่าการมองไปถึงอนาคต
พี่คิดว่ารายการมันโตไปตามความสนใจของพวกพี่อะครับเมื่อก่อนนี้ซีซั่นแรกๆอะเราแค่อยากไปเห็นไปตามที่ท็อปฮิตของเขาเพื่อที่แบบครั้งหนึ่งเราอยากไปเห็นไปยืนอยู่ตรงนั้นแบบที่เราเคยเห็นคนอื่นเขาไปอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มค้นหาหรือตั้งคำถามมองหาเรื่องที่มันต่างออกไปแล้วมันตอบโจทย์คำถามของเราตอนนี้อย่างเงี้ยรายการมันก็จะดูแบบไม่ได้ตื่นเต้นว้าวเหมือนสมัยก่อนแต่พี่คิดว่าประเด็นที่เราสนใจมันก็น่าจะลึกขึ้นหรือว่าเป็นผู้ใหญ่หรือว่ามองเป็นภาพรวมมากขึ้น
โอ้มีมอเตอร์ไซค์ขับบนทางเท้าด้วยเหมือนกรุงเทพเลย นั่นก็ขับบนทางเท้าโอ้ยคิดถึงเทศกิจเลยเนี่ย
สิ่งที่ยังเหมือนเดิมเหรอครับ พี่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการตั้งคำถาม ผ่านสิ่งที่พวกเราเห็นด้วยมั้งซึ่งเมื่อ10ปีที่แล้วอ่ะรายการโทรทัศน์ที่เป็นรายการท่องเที่ยวอ่ะจะไม่มีใครพูดแบบที่เราพูดหรือตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยไปถึงแบบระบบการเมืองระบบขนส่งอะไรพวกนี้เหมือนเราอย่างเงี้ยครับสิ่งนี้พี่ก็เลยคิดว่าไหนๆเราได้ทำแล้วเราได้พูดครั้งหนึ่งมันมีคนฟังเราเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนอ่ะทำไมเราถึงไม่พูดยิ่งไปถึงต่างประเทศอ่ะคุณยิ่งเห็นความแตกต่างมากกว่าคนอื่นๆด้วยซ้ำทุกคนไปจะต้องตั้งคำถามแล้วว่าเวลาเราเห็นรถไฟตรงเวลาเราเห็นบ้านเมืองสะอาดเราเห็นระบบการเมืองดีก็จะต้องแบบแล้วบ้านเราล่ะบ้านฉันไม่เป็นแบบนี้นะทำไมไม่เป็นแบบนี้ แต่ว่ามันจะไม่มีใครพูดดังนั้นพอมันผ่านมา10ปีแล้วทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้พูดในแต่ละซีซั่นอ่ะพี่เลยคิดว่ายังไงเราก็ต้องพูด แล้วการพูดเนี่ยมันไม่ใช่แค่พูดแล้วเอาแค่สะใจเนาะมันมีหลายครั้งที่แค่การพูดถึงของเราอ่ะมันไปสร้างมันไปจุดประกายคนบางคนที่ตั้งคำถามแบบเดียวกับเรา
คนที่นี่เขาใช้ถุงแบบนี้กันจริงๆจังๆเลยนะ ถุงที่มันนำกลับมาใช้ได้อะ
สิ่งที่เห็นได้เนาะของรายการอ่ะมันก็จะมีคนหลากหลายที่เข้ามาซึ่งมันเป็นเรื่องดีมากเลยนะเหมือนมันเป็นการถกเถียงแล้วเราเฝ้าดูว่ามันเป็นยังไงในระยะเวลา10 ปีเนี่ยที่พี่เห็นอ่ะมันมีคนบางคนที่ตอนเริ่มแรกอ่ะพี่ทำเรื่องถุงพลาสติก เขาถามคำถามว่าเงินตรงนี้ใครจะได้รับอะไรเงี้ยการที่เลิกไม่ได้ใช้ถุงพลาสติกเนี่ย
ของที่เก็บเงินค่าถุงพลาสติกใช่ไหม
เออ ใช่เงินพวกนี้ใครจะเอาไปทิ้งที่ไหน
เข้ากระเป๋าใคร
แล้วเขาก็ต่อต้านพอผ่านระยะเวลามาเนี่ย มีคอมเมนต์คือคนเดิมนี่แหละที่เคยคอมเมนต์อ่ะเขากลับมาสนับสนุนเรื่องนี้เขาเห็นทางออกมันมีการถกเถียงมาในช่วงระยะเวลาที่พี่ on air ไปอย่างเงี้ยมันสนุกดีอ่ะที่ได้เฝ้ามองเรื่องพวกนี้เนาะแล้วก็แบบเห็นว่าแล้วอีก10 ปีเขาจะเปลี่ยนไปยังไง
จริงๆ ถ้าเกิดแบบมานั่งถอดสิ่งที่หนังพาไปพูด10 ปีจริงๆ มันก็เหมือนเป็นบันทึกประวัติศาสตร์เนาะในแต่ละปีที่รายการ on air มันมีประเด็นทางสังคมอะไรบ้างสังคมไทยสนใจเรื่องอะไรที่พวกพี่พูดๆบ่นๆกันไปอย่างเงี้ยครับสิ่งนี้บอกอะไรมันบอกว่าสังคมควรเปิดโอกาสให้ตั้งคำถามและเปิดการถกเถียงในพื้นที่ปลอดภัยให้มากที่สุดถ้าสังคมที่มันไม่เปิดโอกาสให้เราตั้งคำถามหรือเถียงอะสังคมจะไม่เดินไปไหนเลยปล่อยให้เถียงเถอะแต่มันจะใกล้คำตอบทุกๆครั้งที่เราเกิดข้อถกเถียงครับ
จริงๆน่าจะเป็นวิธีคิดพื้นฐานเลยมั้งสำหรับคนทั่วไปเลยมั้งเวลาไปเที่ยวประเทศไหนเนาะสังเกตได้อย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยคนเดินทางไปญี่ปุ่นมากขึ้นพอเขาไปเห็นญี่ปุ่นแล้วสิ่งที่เขาพูดแบบอยากให้มีรถไฟ การเดินทางแบบที่นู่นเนาะทางเท้ามันดีเนาะเขาไม่เคยไปเห็นโลกที่ดีกว่าเมืองไทยไงแล้วเขาก็ไอ้คำพูดที่บอกเมืองไทยเป็นเมืองที่ดีที่สุดเมืองสวรรค์อย่างเงี้ยแบบว่าเขาก็ไปเห็นมาแล้วว่ามันไม่จริง
อย่างลอนดอนน่ะระบบขนส่งทั้งหมดน่ะเขารวมอยู่ในองค์กรเดียวคือ Transport of London รวมไปถึงเรือรวมไปถึงรถไฟใต้ดินพอเขามองวิธีการบริหารแบบนี้นะทำให้เขาสามารถบริหารจัดการการขนส่งทั้งเมืองได้เป็นองค์รวมสามารถออกบัตรร่วมได้เพราะว่าเขาดูแลโดยองค์กรเดียวแต่ของไทยของกรุงเทพคนละองค์กรนะคนบริหารจัดการให้รถเมล์วิ่งคือขสมกแต่คนดูแลป้ายรถเมล์คือใครคือกทมดังนั้นพอมันอยู่สององค์กรมันจะคุยกันยังไงล่ะจริงๆมันคุยกันได้แต่ทำไมถึงไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย จริงสิ่งที่อยากขโมยกลับมาเนาะถ้าคิดเร็วๆแบบแรกที่มันป๊อปขึ้นมาในหัวเลยก็คืออยากได้คน ที่บริหารงานองค์กรสำคัญอะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
กลับมาคนที่มีความตั้งใจที่จะพัฒนา Product ของตัวเองหรือคนที่มีวิสัยทัศน์ในการบริหารประเทศมาไว้เมืองไทยสักพักหนึ่ง ลองมาช่วยเราหน่อย3 เดือนก็พอเราคิดว่าเมืองไทยน่าจะเปลี่ยนนะครับ
3 เดือนไม่พอ
ไม่พอเหรอปัญหามันเยอะใช่ไหม
พี่ว่าเราอยากให้เขาอยู่เดี๋ยวสักปีหนึ่งอ่ะ
<laughs>
เอาจริงด้วยเราเคยทำ
7ปีได้ไหมสัก7 ปีให้เท่าๆกันกับที่เรา
ดีเลย ขึ้นอยู่กับเขาถ้าเกิดเขา happy อ่ะอยากอยู่นานก็โอเค ถ้าทางนู้นไม่ happy กับคนของเราก็เอาไว้ก่อน แบบว่าทำยังไงก็ได้รั้งเขาไว้ทางนู้นเงี้ย